ตั้งใจทำทุกจานนะครับผม ไม่ได้ทำทิ้งทำขว้างนะครับ
ครับ
อันนี้มาม่าน้ำพริกนรกนะครับ
โอ้
ครับ
นี่ฮะ
มามาครับพี่
จะมีเป็น
ครับ
อันนี้เป็นไก่กรอบใช่ไหมครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็อยู่ที่ร้านข้าวผัดกระทะร้อนนะครับผม พี่ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอ้ขายดีมากๆนะฮะพี่ครับ
มีเส้นใหญ่ที่เมาปลาหมึกนะครับ
ครับผมเส้นใหญ่ขี้เมาปลาหมึกนะครับ
หวานหวานหวาน
คือเมนูทางร้านมีเยอะมากๆนะครับทุกคนนะฮะที่ผมไป
ร้อนเอาเอิญขอระหวานมาครับน้อง
นับใน กระดาษออเดอร์มาน่าจะประมาณ 80-90 รายการเลยนะครับทุกคนนี่ฮะเดี๋ยวเรามาดู ลีลาวิธีการทำของทางร้านนะครับ ตัวที่กำลังทำเป็นอะไรครับพี่
ครับนี่ผัดกะเพราครับผม
ผัดกะเพรานะครับ
ครับกะเพราหมู
ราคานะครับผมหลักสิบเท่านั้นเองนะฮะทุกคนบอกเลยนะครับว่าไม่แพงนะฮะ ร้านพี่เขาจะเปิด2ช่วงเวลานะครับตอนเช้าก็จะเปิด 10 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะฮะถ้าเป็นตอนเย็นก็จะเป็น 5 โมงเย็นถึง กี่ทุ่มนะครับพี่
2 ทุ่มนะครับ
2 ทุ่มนะครับนี่
จานยังไม่มา
<laughs> ถ้านั่งทานที่ร้านนี้ต้องใส่กระทะร้อนใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
นะ ภายในร้านผมเดินเข้าไปสำรวจมาแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้นะนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากนะครับ
ครับ
นะครับผม
เขาก็บอกปากต่อปากกันนะครับ
มีวันหยุดไหมครับพี่
มีอยู่ทุกวันเสาร์นะครับ
หยุดทุกวันเสาร์นะครับ
ครับผม
นี่เป็น
นี่ก็เป็นผัดกะเพราครับไม่ใส่พริก
ผัดกะเพราไม่ใส่พริกนะครับ
ครับผม
ก็คือเผ็ดมากเผ็ดน้อยนี่คือสั่งทางร้านได้เลยใช่ไหมครับ
เผ็ดน้อยน้อยที่สุดไม่ใส่พริกก็ได้ครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวทำเนี้ยย้อนหลัง
เป็นเอกลักษณ์นะครับผมกระทะร้อนแบบนี้นะครับนี่คือ ราคา หลักสิบนะครับทุกคน เมนูมีหลายรายการมากๆนะครับหลายๆคนน่าจะเคยมากินแล้วก็มาสัมผัสแล้วนะครับตลอดคลิปน่าจะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดอะไรนะครับพี่
เยื้องๆวัดผาบ่องครับ
ครับ มีที่จอดรถนะสะดวกสบายนะครับ
ถ้าจะ search ครับผมตรงข้ามร้านนะครับ คั่วไปเองลงเองนะ เอาเบคอน5ช้อน
เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับเรื่อยๆนะครับ
ขอเบคอน 5ช้อน
ก็คือทางร้านที่เขาจะไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะ
ครับ
นิดเดียวนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่เห็นไข่ลงไป
นี่เป็นข้าวผัดเด็กครับ
ข้าวผัดเด็กนะฮะ
เบคอน ของเด็กไม่มีผักนะครับ
ครับผม
ออกแหวานหวานหอมๆครับผม
อันนี้คือของเด็กนะครับทุกคนเฮ้ยทำไมไม่ใส่ผักไม่ใช่นะเพราะว่าเด็กก็แล้วแต่ คนสั่งว่าใส่ไม่ใส่นะฮะ
ครับใช่ครับมีผู้ใหญ่กินมากกว่าเด็ก ลงเลยจ้ะ ตัวนี้เป็นเบคอนกรอบนะครับ
อันนี้คือเป็นเบคอนกรอบนะครับทุกคน
ครับ ต้องซื้อแล้วมาทำอีก
ผมก็คือซื้อมาแล้วต้องเอามาทำอีก
ไม่ได้ซื้อสำเร็จใช่ครับ
ครับไม่ได้สำเร็จนะมานะ
ครับ สำเร็จรูปน้อยครับน้อย แต่อย่าทำเอง น้องถ้าเจอลูกค้าที่เพิ่นนั่งมือแล้วเพิ่นไม่ได้หยิบแล้วเอิญเนอะ
ก็คือลูกค้าที่จะมานั่งทานที่ร้านนะครับทุกคนต้องมาหยิบบัตรคิวนะครับ
ใช่ครับถ้าโต๊ะเลยมาต้องหยิบบัตรคิวครับ จะได้มีที่นั่งเนาะจะได้การันตีว่า
แต่ถ้า ครับ
ได้นั่งทานนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าไม่หยิบบัตรคิวจำไม่ได้ครับคนไหนมาก่อนมาหลัง
ต้องมีบัตรคิวนะจะได้รู้ว่าใครมาก่อนมาหลังนะครับ
ใช่ครับ ครับผม โซนห้องแอร์ครับชั้นบนชั้นล่างนะครับ
อ๋อมีชั้นบนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีโซน
ลองขึ้นไปดูได้นะครับผม
ครับผมมีด้านล่างนะครับเป็นห้องแอร์นะด้านบนก็เป็นห้องแอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับรับรองเป็นห้องแอร์
แล้วก็จะมีแบบด้านนอกด้วยนะฮะ
ครับ
แต่ว่าบรรยากาศไม่ร้อนนะเย็นๆสบายนะครับทุกคน
ครับผม
ครับ อันนี้คือพี่จะผัดกระทะต่อกระทะเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ทุกจานนะครับผัดจานเดียวหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวราด ข้าวผัดนะครับ มาม่าหรือเมนูพวกเส้นนะครับ
ครับผมก็คือมี
ทำจานเดียวเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ทำทีละจาน
เมนูเส้นก็มีนะครับเมนูก๋วยเตี๋ยวก็มีนะครับไม่ได้มีแค่เมนูผัดนะ
ใช่ ครับ
เป็นเมนูน้ำก็มีใช่ไหมครับพี่
ครับผม
เป็นก๋วยเตี๋ยวนะ
ครับบางทีลูกค้าเข้ามาพร้อมกันที่ก็ อาจจะช้าหน่อยนะฮะ ทางร้านก็พยายามให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับ
ถ้าลูกค้าทยอยมาเรื่อยๆนี่รับรองทันแน่นอนครับยังไงก็ทัน
ยังไงก็ทันนะ
ครับผม
ครับ
แต่ว่าเข้าที4-5โต๊ะนะฮะ จะไม่ค่อยทัน
นี่ครับจะกินของอร่อยต้อง
ครับก็ต้องรอนิดนึงครับผม
รอนิดนึงนะครับ ไหนๆก็มาเที่ยวแล้วนะครับทุกคนที่เชียงใหม่นะต้องแวะมาเลยนะครับ นี่ที่เขาผัดให้กระทะต่อกระทะแบบนี้เลยนะฮะ
ครับ ก็ผัดให้อากาศโดนข้าวนะครับ ให้เป็นเม็ดร่วนๆนะเนาะ
ครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเลยใช่ไหมครับ
ครับ ก็จะ
ถ้าเป็นตัว
เน้นหอมกระทะ
ครับเน้นหอมกระทะนะครับถ้าเป็นตัวน้ำซอสนี่คือเป็นสูตรของทางร้านเลยไหมครับพี่
ใช่ครับ แต่ถ้าใครชอบกินข้าวผัดลื่นๆนี่ก็ จะไม่ค่อยชอบครับแต่ร้านเน้นหอมๆแห้งๆ
ครับผม
ข้าวร่วนเป็นเม็ดครับผม
ครับ
เพราะไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะด้วย
ไม่ได้ใส่น้ำมันเยอะนะครับเน้น
ใช่ครับสังเกตว่าจะต้องล้างกระทะตลอด ถ้าใส่น้ำมันเยอะๆเนี่ยผมไม่ต้องล้างก็ได้ เพราะว่ามันเคลือบอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
ครับ เน้นแห้งไว้ก่อน
ก็คือพี่เขาจะล้างทุกกระทะนะครับ
ใช่ครับ
หลักๆเลยจะเป็นพี่เป็นคนทำใช่ไหมครับก็จะมีน้องๆนะครับในครัวนะ
ใช่ครับ ใช่
3-4 คนนะที่ผมเห็นนะฮะ
ใช่
ก็ช่วยๆกันนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นไข่ไก่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ครับ ไข่เจียวมีอะไข่เจียวนะตู้อะ
ยังครับยัง
แล้วขอไข่เจียวเนอะ
เป็นร้านข้าวผัดนะครับผมที่เปิด2ช่วงเวลานะครับ แสดงว่าลูกค้าเขาจะรู้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
เรียกได้ว่า 11 โมงถึงบ่าย 3นี่คือแก๊สนี่คือไม่ได้ปิดนะครับ
อะไรนะฮะ
แก๊สนี่คือได้ปิดไหมครับพี่
อ๋อไม่ได้ปิดเลยครับ
เปิดทิ้งไว้ตลอดเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โห ถังหนึ่งใช้ได้กี่วันครับพี่ขออนุญาตถาม
โอ้ ไม่ถึงวันครับผม
ไม่ถึงวันนะฮะ
ครับ
ครับผมนี่ครับกระทะร้อนนะครับ
ตักข้าวราดมา โต๊ะ12จะไปเอากระทะที่ไอ้ซ่อมหลังบ้านมาไว้ที่ห้องอ่ะจะพูดตอนนั้น นี่อยู่ไปโซยแล้ว โต๊ะปะ กระทะนี้อาทิตย์ละใบนะครับพัง
ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้จริงใช่ไหมครับ
นะฮะมีอาการแล้วฮะ
อ๋อก็คือถ้ามันพังต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับพี่
เปลี่ยนใหม่ไม่งั้นก็ซ่อมครับผม
อ๋อครับผม นี่เดี๋ยวถ้ามีใครสนใจกระทะนะครับเดี๋ยวผมจะถามพี่เขาให้นะเดี๋ยวจะพยายามหามาให้นะครับ
เดี๋ยวเขาจะหาว่า
เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ที่ใต้คลิปนะฮะ
เจ้าของแบรนด์เขาจะหาว่าไม่แข็งแรงอันนี้ใช้เยอะเองนะครับเขาของเขาแข็งแรงนะครับ
ครับผม ของเขาแข็งแรงนะแต่ว่าของเราใช้งานเยอะ
ครับผม ครับผม
ผัดไม่ได้หยุดนะครับ
ใช่ครับ
วันหนึ่งพี่เคยนับไหมฮะว่าประมาณกี่กระทะ
โอ้
สำหรับพี่คนเดียว
ไม่เคยเลยฮะครับผม
ไม่เคยนะ ผมว่ามีเป็นพัน
<laughs>
ครับผมใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับทุกคนนะก็
ก็ล้างเลย
ห้ามพลาดเลยนะครับ2ช่วงเวลานะครับย้ำเลยนะบอกเลยนะครับว่า
ครับ
มีเมนูเยอะมากนะครับ
ตั้งใจทำทุกจานนะครับผม ไม่ได้ทำทิ้งทำขว้างนะครับ
ครับผมนี่ฮะเห็นเยอะๆเต็มกระทะแบบนี้คือชุดเดียวนะครับทุกคนไม่ได้ทำรวมนะฮะ
ครับผม ครับ สำหรับคนเดียวนะฮะข้าวราดจาก
คนเดียวนะครับ ถ้าราดข้าวนั่งทานที่ร้านที่เขาจะใส่เป็นกระทะร้อนนะตามสโลแกนของทางร้านเลยนะครับ
ใช่
นี่ครับผม พี่เขาบอก
นี่ฮะดูรอยซ่อมนะครับ
<laughs> อันนี้คือ
อันนี้ต้องซ่อม
ไอ้ต้องซ่อมนะฮะ
คือไม่ไหวแล้วครับ
เพราะว่าราคาค่อนข้างจะสูงใช่ไหมครับพี่
ครับประมาณ200-300 บาท
ครับผม
ครับผม
ก็คือยี่ห้อที่พี่ใช้นะครับ พี่เขาบอกว่าดีนะแต่ว่าทางร้านใช้งานหนักนะแต่ถ้าชาวบ้านปกติอย่างเราซื้อไปทำ
โอ้อยู่ได้เป็นปีครับหลายปี
เอาไปไว้ในครัวนะผมว่าอยู่ได้หลายปีเพราะว่านานๆทีเราจะได้ใช้งานหนักนะฮะ
ครับผม
ถ้าเป็นตัวน้ำซอสทางร้านหน้าร้านมีขายไหมครับพี่
อ๋อยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะครับ
ครับ
ก็ยังไม่มี
ตอนนี้ทำไม่ทันอยู่ฮะ
ทาง
เดี๋ยวต้องรอสักครู่ครับผม
หน้าร้านก็ยังทำไม่ทันนะครับ ถ้าทำขายทางหน้าร้านด้วยไม่ไหวเนี่ยนะฮะ
มาม่าตอนนี้ อันนี้มาม่าน้ำพริกนรกนะครับ
มาแล้วครับผมตัวนี้เลยนะผมชอบมากนะครับ
ไก่กรอบไก่กรอบ100เกียวใส่ให้หน่อย
มาม่าน้ำพริกนรกนะครับตัวนี้เผ็ดมากไหมครับพี่ตัวนี้
เดี๋ยวมาลงนี่ ให้พี่เขาถ่าย
โอ้ ถ้าเผ็ดนี่คืออยู่ประมาณระดับไหนครับพี่ทางร้าน
ให้อย่าเพิ่ง อันนี้แล้วแต่เลือก นี่ลูกค้าสั่งเผ็ดกลางมาก็สีประมาณครับผมครับ
อัน นี้คือเผ็ดกลางนะครับทุกคน นี่ฮะ
มาครับพี่
มีเป็น
ครับ
อันนี้เป็นไก่กรอบใช่ไหมครับ
ครับการใส่มา3อย่างคือผสม
ไม่เสร็จนะฮะ
ครับ ครับ
นี่ครับผมเสิร์ฟด้วยกระทะร้อนแบบนี้นะครับ
ใส่ขยี้ครับน้องเอาลงนี่เอาช้อนลง มีลูกค้าเขาสั่งไข่ขยี้ on top มาด้วยนะครับ
ครับผม เดี๋ยวให้น้องยกให้พี่ดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ให้ดูนะครับใกล้ๆเลยนะครับ FC โอเคครับผม โอเคนะครับก็
ครับ
ที่จริงพี่เขามีหลายเมนูมากๆนะครับทุกคนต้องมา อยู่เชียงใหม่สัก ผมว่าน่าจะมีอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์นะฮะถ้าใครอยากมากินให้หมดนะฮะ โอเคพี่วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับผม
ครับ หลายร้านครับเชียงใหม่อร่อยครับ
ครับผม
เดี๋ยวอยู่อ้วนแน่
<laughs> ร้าน
ครับ
ข้าวผัดกระทะร้อนนะครับผมที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับพิกัดยังไงเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับใครที่อยากจะตามมานะครับผมสำหรับวันนี้ตลอดคลิปต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ